สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างแฝดนะคะ อันนี้ก็ทำการ ปรับดินนะคะ อันนี้เราดิน มาลงนะคะ ตรงที่จะสร้างโรงช้างให้น้องแฝดนะคะ ตอนนี้ก็ ดินก็มาเททั้งหมด4รถแล้วนะคะ เราสั่งไว้5รถนะคะ ยังเหลืออีก1รถ ก็ตอนนี้ให้รถไถของเจ้าหน้าที่นะคะ มาช่วย ปรับที่ตรงที่จะสร้างโรงช้างให้น้องแฝดนะคะ ต้องรีบปรับหน้าดินเอาไว้นะคะ กลัวว่าฝนจะตกนะคะ กลัวว่ารถจะไม่ว่างด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปลูกหญ้าด้วยนะคะ ต้องรีบหารถไถ มาดันดินเอาไว้นะคะ โครงการสร้างบ้านให้กับน้องแฝดเราก็จะ เริ่มทำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็อยากให้น้องได้เข้ามาอยู่ในบ้านของเราไวๆเหมือนกันนะคะ คือถ้ามีงบเราก็จะเริ่มซื้ออุปกรณ์ไว้เรื่อยๆเลยนะคะ เราจะไม่รอนะคะ ค่ะ รถดินมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นคันที่5นะคะ ลงไว้5คันนะคะ น่าจะพออยู่นะคะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วนะคะ รถดิน ดินสวยมากค่ะดิน รถดินของเราก็ รถละ300นะคะ ที่มาเทให้นี่ค่ะรถละ300ค่ะ แต่ดินสวยมากค่ะ ดินสวย บ่ต่ำดอก สูงบ่ย่างสูง
โอ้ยสูงเนี่ยไม่เพื่อต่อมาอีก
รถสุดท้ายค่ะ รถที่5ต้อง รีบเร่งหน่อยนะคะ ไม่เอาเงินให้เราอะ ในกระเป๋าอยู่
ขอให้มันสูงกว่าตัวนี้ก็ได้นะ
เตรียมปรับหน้าดินไว้นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานน้องแฝดก็คงได้มาอยู่ที่นี่ด้วยกันแล้วนะคะ รวมถึงน้องไข่มุกด้วยนะคะ โรงช้างน้องแฝดนี่เราก็จะไม่ทำยื่นไป ข้างหน้าถนนมากนะคะ เพราะว่า น้องเป็น ช้างเพศผู้นะคะ ช้างงานะคะ กลัวว่าเวลามี นักท่องเที่ยว ขี่รถผ่านหรือลงมาดูอย่างนี้นะคะ กลัวว่าน้องจะโยนลำหญ้าใส่เขานะคะ <laughs> กำลังห้าวกันเลยนะคะ ก็ต้องอยู่ห่างๆหน่อยหรือว่าอาจจะทำ กั้นนะคะ เอาสังกะสีมากั้นเหมือนตรง โรงของพายแซมสันนะคะ กั้นเอาไว้เลย เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็จะทำ ติดกันใกล้ๆกับโรงช้างอันเดิมตัวนี้เลยนะคะ ส่วนโรงช้างอันเดิมหลังนี้แล้วก็ถ้า มีงบประมาณนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนเสานะคะ เพราะว่าเสาผุมากนะคะ ที่สาเหตุที่ไม่สามารถนำน้องช้างเข้ามาผูกได้ก็คือ เสาผุมากดูนะคะ เสาผุมาก กลัวว่าน้องช้าง เขาจะชนนะคะ ชนไม่กี่ครั้งนี่หักเลยนะคะ เนี่ย ล้มทับเลยอันตรายนะคะ เลยไม่กล้าเอามาผูกนะคะ มีกำลังใจเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ กำลังใจเยอะมากนะคะ ลงดินทั้งหมดก็5รถนะคะ5รถ รถละ300 บาทค่ะ ค่ะสำหรับครอบครัวช้างแฝดนะคะตอนนี้ก็มี ผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายนะคะ เป็นเสื้อยืดนะคะครอบครัวช้างแฝดนะคะ แล้วก็มีตะกรุดลกช้างนะคะ พี่ๆ FC ท่านใดนะคะที่ อยากจะอุดหนุนนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ของแม่เดี๋ยวแม่ทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนะคะ รายได้ส่วนนี้นะคะเราจะนำมาสมทบทุนนะคะในการสร้างโรงช้างนะคะให้กับน้องทองคำน้องทองแท่งนะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ เราอาจจะ <laughs> เอาไว้ยังกองหนึ่ง <laughs> เทพแห้งเหรอเอาไว้เห็นยังอีก เราอาจจะหาเลิกนะคะหาเลิกตั้งเสาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหลบรถก่อน หาเลิกงามยามดีนะคะตั้งเสาเอาไว้ก่อนแล้วก็ถ้าเรามีงบนะคะก็จะสั่งเหล็กนะคะแล้วก็มาทำโครงหลังคานะคะทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเสร็จตามงบประมาณของเรานะคะ เพราะว่าโรงช้างแต่ละหลังก็ใช้งบประมาณไม่ใช่น้อยนะคะ แต่ด้วยความที่อยากให้น้องๆเข้ามาอยู่ที่บ้านกับพ่อกับแม่นะคะเราก็จำเป็นต้องสร้างให้น้องนะคะ ไม่อยากให้น้องต้องมาอยู่กลางแดดนะคะสงสารนะคะ รถไถเหมือนไม่มีแรงเลย <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็เป็นการ ปรับหน้าดินนะคะเตรียมความพร้อมสำหรับทำโรงช้างให้กับน้องทองคำน้องทองแท่งนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ